จบแล้วอย่าลืมกด s u b Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะวิธีการก็คือเข้าไปที่ช่อง The Inner Studio กดติดตามสีแดงกดกระดิ่งเลือกทั้งหมดเพียงเท่านี้ก็สามารถรับชมคลิปใหม่ๆของพวกเราก่อนใครได้แล้วค่ะบ๊ายบาย you see your judgement. Watch her dashy flow. Nasty, flashy, waves dropping motorboats. Target on my name, but your aim's way up. Why are you evaluating me on your day off?